ชน โดยเป็นญาติแอบแฝงเป็นสื่อมวลชนนะครับ มารอฟังคำบรรยายเหตุการณ์นะครับ คุณพ่อ เดินเข้าสู่ที่ฟังบรรยาย คือ
เข้าเลยป่ะครับ
ครับไปเลย
พ่อ พ่อลูกเป็นพ่อนี่เป็นพ่อ
สำหรับ วันนี้นะ ให้ความเป็นธรรมในเรื่องการทารุณกรรมเรื่อง ของน้องทหารนะครับ ที่ถูก ทหาร รังแกนะครับ เจ้าหน้าที่เป็นลม
หอหอมีคนไปลงครับหอ
เอา
ครับขออนุญาตครับอย่ามุงครับอย่ามุงครับ
เราจัดท่าครับ
หอครับคนไปลงครับ
คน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  คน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  ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเป็นลมช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเป็นลมหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกเก้าทีโทรหนึ่งหกเก้าทีเอาเครื่อง
โทรหรือเปล่าพี่
เอ ดี มาด้วย
ต่อไปจัดท่าครับ กดหน้าผากลงดัน ยกคางขึ้นนะครับ แล้วก็วัดชีพจรครับ
ครับเอารถ
ไม่มีชีพจรนะครับ ต่อไปเราจะทำการ
หนึ่งหกเก้าไมทีครับเอ่อเครื่องเอดีด้วยนะครับ
ปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตนะครับ การวางมือนะครับ วางมือที่ข้างถนัดอยู่กึ่งกลางอกนะครับ ตัดกันกับหัวนม
ครับใจเย็นครับเดี๋ยวญาติ
แล้วก็มือข้างที่ไม่ถนัด ทับลงไปครับโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยทำการปั๊มสามสิบครั้งห้ายกนะครับสลับกันกับการเป่าปาก
ครับ ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ
ต่อไปจะทำการปั๊มนะครับ ปั๊มให้ลึก ห้าถึงหก เซนติเมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ต่อไปจะทำการปั๊มครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ครบห้ายกแล้วครับ ถ้าเราไม่ทราบประวัติผู้ป่วย เราไม่นิยมในการเป่าปากนะครับ ต่อไปเครื่อง เอ ดี มาแล้ว ต่อไปเอาเครื่อง เอ ดี มาติดนะครับ ทำการถอดเสื้อครับ ถ้าผู้ป่วยมีขนให้เราทำการโกนขนออกก่อนนะครับ แผ่นแรกนะครับ แปะที่ใต้กระดูกไหปลาร้าทางด้านขวานะครับ แผ่นที่สองแปะใต้ที่ชายโครงทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามเครื่อง เอ ดี ครับทำการปั๊มหัวใจต่อไปครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าถ้าเครื่อง เอ ดี สั่งให้ช็อตนะครับ ทุกคนออกออกจากผู้ป่วยนะครับ คุณถอยฉันถอยออกจากผู้ป่วยนะครับ แล้วเครื่องทำการช็อตครับ เมื่อเครื่องทำการช็อตเสร็จแล้วเราก็ทำการปั๊มหัวใจต่อปฏิบัติตามเครื่องต่อครับ ต่อไปวัดชีพจรครับ เอาผู้ป่วยได้สติแล้วนะครับ ต่อไป เก็บเครื่อง เอ ดี ครับ รอ นำผู้ป่วยเข้าร่มทำการส่งต่อโรงพยาบาลต่อไปครับ จะเป็นเท้ามาไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหมครับ เดี๋ยวเข้าร่มก่อน
เชิญครับเชิญครับ พักคอยกันนะครับ
ประมาณนี้เราอ้อมหลังเต็มเลยแบบ
ในลำดับต่อไป ก็จะ